สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Richteam สร้างรายได้เนอะแล้วก็ขอกราบสวัสดีอย่างเป็นทางการในวันตรุษจีนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการแจกอั่งเปานะครับ หรือแจก True Money Wallet นั่นเองเนอะแล้วก็จะมาสอนวิธีการหาเงินมูลค่าหลักพันบาทเข้า True Money Wallet ของเราอีกด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอแค่คนละหนึ่งไลค์พอเนอะคลิปนี้ขอแค่สองร้อยไลค์นะครับ ถ้ากดถึงนะเดี๋ยวจะมาแจกอั่งเปาอีกในครั้งถัดไปนะครับ โอเค ถ้ากดแล้วไปรับชมคลิปกันครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในแอป True Money Wallet แล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปทำการสร้างซอง True Money Wallet กันก่อนนะครับ นี่เป็นไฮไลท์เลยนะครับ เพราะว่าสร้างแล้วก็แจกจัดกิจกรรมแจกบ่อยมากนะครับ ก็แจกไปเลยนะครับ มูลค่า หนึ่งร้อย บาทด้วยกันนะครับ แล้วก็จำนวนไอจำนวนแบบประเภทซองเออเอาเป็นแบบสุ่มจำนวนละกันนะครับ คนรับเนาะคนรับผมเอาแค่เท่าไหร่ดีอ่ะผมจะตั้งเท่าไหร่ดี เอาแค่สามสิบเก้าคนละกันนะสามสิบเก้านะครับ แล้วก็คำอวยพรก็นี่เลยนะครับ แล้วจากนั้นก็ทำการกดสร้างซองไปเลยนะครับ มูลค่าหนึ่งร้อยบาทนะครับสามสิบเก้าคนเนาะแบบสุ่มจำนวนเงินนะครับ ก็กดยืนยันสร้างซองไปเนาะตรงนี้นะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็กดซองเร็วเนาะตรงนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับ แต่ว่าใครกดได้เท่าไหร่หนูก็ลองมาคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ จะได้รู้เนาะว่าเอ้ยใครได้บ้างอะไรบ้างเงี้ย ส่วนคนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับ ฝากติดตามช่อง Richteam สร้างรายได้ไว้ละกันนะครับ เดี๋ยวจะมีมาแจกเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับ โอเค ส่วนลิงก์นะครับ ผมก็จะเอาไปแนบไว้ภายใต้ description ของคลิปนี้นะครับ แล้วก็จะเอาไปแนบไว้ภายใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถดูได้ทั้งสองเลยเนอะก็ไปกดเอานะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวก็จะมาสอนวิธีการหาเงินหลักพันบาทเข้า True Money Wallet อีกเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวก็กดย้อนกลับมาเลยนะครับ มันเป็นกิจกรรมที่อยู่ในแอป True Money Wallet ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่โปรโมชั่นนะครับ จากนั้นนี่เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับ ห้าวันนาทีซองแจกฟรี ห้าพัน บาททุกวันนะครับ ใครที่สงสัยนะว่ามันทำยังไงนะ เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันได้เลยนะครับ นี่คลิกเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้นะจากที่ผมได้ทำการอ่านรายละเอียดคร่าวๆมานะครับ ประมาณว่าไอกิจกรรมนี้เนี่ยคือการแจกอั่งเปาเนี่ยเขาต้องการให้เราเนี่ยเออแจกหรือว่าสร้างอั่งเปาผ่านไอเจ้าแอป True Money Wallet นะครับ แล้วก็ส่งลิงก์ไปให้คนโน้นคนนี้กดรับนะครับ ก็เป็นการลดการสัมผัสนะครับ ลดโควิดอะไรประมาณนี้เนาะ คราวนี้นะครับ วิธีการร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับเงินหลักพันบาท หรือว่า ห้าพัน บาทตรงนี้ทุกวันเนาะ มันก็ไม่ยากนะครับ นี่จิ้มมาดูกติกากันนะครับสำหรับเอ่อระยะเวลากิจกรรมตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสี่ เลยนะครับ คราวนี้ เออมันก็จะประมาณว่าเวลาที่เราส่งซองอั่งเปาเราเราสร้างซองอั่งเปาของเราเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราส่งลิงก์ของเราเนี่ยไปให้เพื่อนแต่ละคนรับเรียบร้อยเนี่ย ก็ให้เราทำการแคปนะครับทำการแคป ภาพที่เราสร้างลิงก์ส่งมาให้เพื่อนรับเรียบร้อยแล้ว ตรงนั้นแหละเวลาเพื่อนรับเรียบร้อยเสร็จปุ๊บอ่ะเราเห็นละเงินมันขึ้นมาเรียบร้อยคนรับเรียบร้อยนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการแคปภาพตรงนั้นแหละนะครับเอาไปโพสต์ใน Facebook ก็ได้หรือว่า Twitter ก็ได้นะครับแล้วก็ให้ทำการเอ่อตั้งค่าโพสต์เป็นสาธารณะนะครับพร้อมติด แฮชแท็ก True Money อั่งเปา สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คราวนี้สำหรับการประกาศหรือว่าคัดเลือกผู้โชคดีที่ทำถูกต้องตามกติกาแล้วก็เขียนข้อความประทับใจและก็โดนใจทีมงานมากที่สุดนะครับก็จะได้รับการคัดเลือกเป็นผู้โชคดีทุกวันนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้เลยนะครับคราวนี้นะครับ เอ่อผู้โชคดีนะครับก็จะประกาศผลทาง Facebook True Money ทุกวันเนอะในเวลาตอน สิบแปดนาฬิกาหรือว่า หกโมงเย็นนั่นเองนะครับคราวนี้ผู้โชคดีก็ต้อง รายงานผ่าน call center นะครับที่หมายเลขหนึ่งสองสี่ศูนย์ประมาณนี้ละกันนะครับหนึ่งรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับหนึ่งวันต่อหนึ่งท่านผู้โชคดีเท่านั้นนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับการแจก True Money Wallet ของผมเองเนาะแล้วก็กิจกรรม รับเงิน ห้าพัน บาทตรงนี้จากแอป True Money Wallet นะครับยังไงก็ลองไปร่วมสนุกกันได้เลยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามช่อง Richteam สร้างรายได้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ